สรุปผลการดำเนินงานประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รายงานการใช้จ่ายงบประมาณประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กศน.อำเภอเมืองสมุทรสาคร ได้รับการจัดสรรงบประมาณ สี่ล้านสี่แสนสองหมื่นหกร้อยสิบเก้า บาท ในด้านการจัดการศึกษาแบ่งออกเป็น สาม ประเภท ประกอบด้วย การศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน การศึกษาต่อเนื่อง การศึกษาตามอัธยาศัย ในด้านงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน ดำเนินการจัด สาม ระดับ ประกอบด้วย ระดับประถมศึกษา ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีจำนวนนักศึกษาระดับประถมศึกษา จำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ คน มัธยมศึกษาตอนต้น ห้าร้อยเก้าสิบสี่ คน และมัธยมศึกษาตอนปลาย แปดร้อยเจ็ดสิบแปด คน รวม หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบหก คน ภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีจำนวนนักศึกษาระดับประถมศึกษา จำนวน หนึ่งร้อยหกสิบสี่ คน มัธยมศึกษาตอนต้น หกร้อยสี่สิบเอ็ด คน มัธยมศึกษาตอนปลาย เก้าร้อยยี่สิบห้า คน รวม หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ คน จำนวนผู้เข้าสอบปลายภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ระดับประถมศึกษาร้อยละ แปดสิบแปดจุดแปดหนึ่ง ระดับม.ต้น ร้อยละ แปดสิบเจ็ดจุดห้าเจ็ด ระดับม.ปลาย ร้อยละ แปดสิบแปดจุดสามแปด รวมทั้ง สาม ระดับ ร้อยละ แปดสิบแปดจุดสองห้า สูงกว่าระดับที่กำหนดร้อยละ แปดสิบห้า จำนวนผู้เข้าสอบปลายภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระดับประถมศึกษาร้อยละ เก้าสิบจุดเจ็ดศูนย์ ระดับม.ต้น ร้อยละ แปดสิบสามจุดศูนย์สอง ระดับม.ปลาย ร้อยละ แปดสิบสี่จุดศูนย์สาม รวมทั้ง สาม ระดับร้อยละ แปดสิบสี่จุดสองห้า จำนวนผู้เข้าสอบ เอ็น เน็ต ภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ระดับประถมศึกษาร้อยละ หนึ่งร้อย ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นร้อยละ เก้าสิบสองจุดห้าสอง ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายร้อยละ เก้าสิบหกจุดหนึ่งสี่ รวมทั้ง สาม ระดับเฉลี่ยร้อยละ เก้าสิบห้าจุดสอง สี่ ผลการสอบ เอ็น เน็ต ภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ระดับประถมศึกษา สี่สิบเก้าจุดสี่หก คะแนน อยู่ในเกณฑ์ที่สูงกว่าระดับจังหวัดภูมิภาคและประเทศ ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น สี่สิบหกจุดแปดหนึ่ง คะแนน อยู่ในเกณฑ์ที่สูงกว่าระดับจังหวัดภูมิภาคและประเทศ ระดับม.ปลาย สามสิบสี่จุดแปดเก้า คะแนน อยู่ในเกณฑ์ที่สูงกว่าระดับภูมิภาคและประเทศ แต่ต่ำกว่าระดับจังหวัด รวมทั้ง สาม ระดับ เฉลี่ย สี่สิบสามจุดเจ็ดสอง คะแนน สูงกว่าระดับจังหวัดภูมิภาคและประเทศ กิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ซึ่งได้ดำเนินการจัด โครงการปฐมนิเทศนักศึกษา โครงการติวเข้มเติมเต็มความรู้ โครงการปัจฉิมนิเทศ โครงการค่ายประวัติศาสตร์ชาติไทย โครงการอบรมให้ความรู้โคกหนองนาโมเดลสืบสานศาสตร์พระราชาสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน รูปแบบออนไลน์ โครงการอบรมให้ความรู้เปิดโลกกัญชาฉบับประชาชน รูปแบบออนไลน์ โครงการอบรมให้ความรู้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สืบสานศาสตร์พระราชารูปแบบออนไลน์ งบประมาณที่ได้รับการจัดสรร สี่แสนสี่หมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อย บาท เบิกจ่าย สี่แสนสี่หมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อย บาท คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย โครงการปฐมนิเทศนักศึกษาภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รูปแบบออนไลน์ วันที่จัด วันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ กศน ณ กศน.อำเภอเมืองสมุทรสาคร นักศึกษาที่เข้าร่วมกิจกรรม จำนวน ห้าร้อย คน ไม่ใช้งบประมาณ โครงการติวเข้มเติมเต็มความรู้สู่การทดสอบระดับชาติ เอ็น เน็ต ภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รูปแบบออนไลน์ จัดกิจกรรมวันที่ หก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ กศน.อำเภอเมืองสมุทรสาคร นักศึกษาที่ร่วมกิจกรรม จำนวน สามร้อยห้าสิบสอง คน งบประมาณที่ได้รับ จำนวน แปดหมื่นเก้าร้อยหกสิบ บาท โครงการปัจฉิมนิเทศนักศึกษาภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รูปแบบออนไลน์ จัดวันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ กศน.อำเภอเมืองสมุทรสาคร นักศึกษาที่ร่วมกิจกรรมจำนวน ห้าร้อย คน ไม่ใช้งบประมาณ โครงการค่ายประวัติศาสตร์ชาติไทย จัดกิจกรรมวันที่ สองถึงสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ วาสนาดีรีสอร์ทแอนด์แคมป์ จังหวัดราชบุรี นักศึกษาที่ร่วมกิจกรรมจำนวน หนึ่งร้อย คน ใช้งบประมาณ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสองพันสามร้อยสี่สิบ บาท โครงการอบรมให้ความรู้ โคกหนองนาโมเดล สืบสานศาสตร์พระราชา สู่การพัฒนาที่ยั่งยืนรูปแบบออนไลน์ จัดกิจกรรมวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ กศน.อำเภอเมืองสมุทรสาคร นักศึกษาที่ร่วมกิจกรรมจำนวน หกร้อย คน งบประมาณที่ได้รับจัดสรรจำนวน หกหมื่นหกร้อย บาท โครงการอบรมให้ความรู้ เปิดโลกกัญชาฉบับประชาชน กับกศน.อำเภอเมืองสมุทรสาครรูปแบบออนไลน์ จัดวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ กศน.อำเภอเมืองสมุทรสาคร นักศึกษาที่เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน แปดร้อย คน งบประมาณ เก้าหมื่นหกพันหกร้อย บาท โครงการอบรมให้ความรู้เรื่องเรื่องหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สืบสานศาสตร์พระราชารูปแบบออนไลน์ จัดวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ กศน.อำเภอเมืองสมุทรสาคร นักศึกษาที่เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน ห้าร้อยห้าสิบ คน งบประมาณ หกหมื่นหกพันหกร้อย บาท โครงการเทียบระดับการศึกษา รูปแบบการเทียบระดับการศึกษา เป็นการประเมินเทียบระดับการศึกษาที่เหมาะสำหรับคนทำงานแล้วและมีประสบการณ์สูง การประเมินเทียบระดับการศึกษา มีสองมิติคือ หนึ่ง มิติประสบการณ์ สอง มิติความรู้ความคิดและการเข้าร่วมสัมมนา จำนวนผู้เข้ารับบริการเทียบระดับการศึกษา ระดับประถมศึกษาจำนวน สอง คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน แปด คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน สิบสอง คน รวมทั้งสิ้น ยี่สิบสอง คน งานส่งเสริมการรู้หนังสือ งบประมาณที่ได้รับจำนวน หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยห้าสิบ บาท กลุ่มเป้าหมายคือ ประชาชนผู้ไม่รู้หนังสือ ผู้ลืมหนังสือ และกลุ่มที่มีวุฒิทางการศึกษา แต่แต่อ่านหนังสือไม่ออก รวมทั้งสิ้น สี่สิบห้า คน งานการศึกษาต่อเนื่องประกอบด้วย หนึ่ง โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน หนึ่งอำเภอ หนึ่งอาชีพ รูปแบบชั้นเรียนวิชาชีพ สามสิบเอ็ด ชั่วโมงขึ้นไป รูปแบบกลุ่มสนใจไม่เกิน สามสิบ ชั่วโมง สอง การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต สาม การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน สี่ การส่งเสริมการดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน หนึ่งอำเภอ หนึ่งอาชีพ กศน.อำเภอเมืองสมุทรสาคร ได้รับงบประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท เบิกจ่าย หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย เป้าหมาย ยี่สิบสี่ คน ผลการดำเนินงาน ยี่สิบสี่ คน คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย ประกอบด้วย วิชาช่างตัดผมชาย และวิชาตัดผมเสริมสวยสตรี โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน รูปแบบชั้นเรียนวิชาชีพ สามสิบเอ็ด ชั่วโมงขึ้นไป งบประมาณที่ได้รับ สามแสนห้าหมื่นหกพันสี่ร้อย บาท เบิกจ่าย สามแสนห้าหมื่นหกพันสองร้อย บาท คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบเก้าจุดเก้าสี่ เป้าหมาย สี่ร้อยห้าสิบสี่ คน ผลการดำเนินงาน สี่ร้อยหกสิบห้า คน คิดเป็นละ คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อยสอง กศน.อำเภอเมืองสมุทรสาคร ได้จัดกิจกรรมทั้งสิ้น ยี่สิบเอ็ด หลักสูตร ตัวอย่างเช่น เรือประมงจำลอง การทำอาหารว่าง วิชาช่างปูน ช่างไฟฟ้า การปักผ้าสไบมอญ เป็นต้น โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน รูปแบบกลุ่มสนใจไม่เกิน สามสิบ ชั่วโมง งบประมาณที่ได้รับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหกพันสี่ร้อย บาท เบิกจ่าย หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพันแปดร้อย บาท คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบเก้าจุดหกหก เป้าหมาย สองร้อยห้าสิบสอง คน ผลการดำเนินงาน สี่ร้อยสี่สิบสอง คน คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ได้ดำเนินจัดกิจกรรมทั้งสิ้น สี่สิบ หลักสูตร เช่น การทำอาหาร การทำอาหารว่าง การทำขนมไทย การทำสลัดโรล การทำขนมไทย ศิลปะประดิษฐ์จากลูกปัด การทำรองเท้าแตะหูหนีบ การทำน้ำพริก การส่งเสริมการดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง กศน.อำเภอเมืองสมุทรสาคร ได้ดำเนินการจัดโครงการอบรมให้ความรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง งบประมาณที่ได้รับ สองหมื่นหนึ่งพันสองร้อย บาท เบิกจ่าย สองหมื่นหนึ่งพันสองร้อย บาท คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย เป้าหมาย หนึ่งร้อยแปดสิบสอง คน ผลการดำเนินงาน หนึ่งร้อยแปดสิบสอง คน คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต กศน.อำเภอเมืองสมุทรสาคร ได้ดำเนินการจัดโครงการอบรมเรื่องโรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า และโครงการอบรมให้ความรู้เรื่องเยาวชนรุ่นใหม่รู้เท่าทันพิษภัยยาเสพติด งบประมาณ เก้าพันสามร้อยยี่สิบห้า บาท เบิกจ่าย เก้าพันสามร้อยยี่สิบห้า บาท คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน กศน.อำเภอเมืองสมุทรสาคร ได้จัดโครงการอบรมให้ความรู้เรื่องการส่งเสริมอุดมการณ์รักชาติ และโครงการอบรมให้ความรู้เรื่องกฎหมายน่ารู้สู่ชุมชน งบประมาณ สองหมื่นสามพันหกร้อย บาท เบิกจ่าย สองหมื่นสามพันหกร้อย บาท คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย กศน.อำเภอเมืองสมุทรสาคร มีห้องสมุดสองแห่ง ได้แก่ ห้องสมุดประชาชนจังหวัดสมุทรสาคร และห้องสมุดเฉลิมราชกุมารีอำเภอเมืองสมุทรสาคร ห้องสมุดประชาชนจังหวัดสมุทรสาคร ได้รับการจัดสรรงบโคโรนินสเปซ การขับเคลื่อนการดำเนินงานศูนย์การเรียนรู้ต้นแบบ โดยได้มีการจัดพื้นที่แบ่งการทำงานเป็นโซนต่างๆ เช่น โซนทำงานหรือประชุม โซนส่งเสริมการอ่าน ค้นคว้าหาข้อมูล โซนกิจกรรม โซนไอที โซนพักผ่อน ทั้งนี้ ห้องสมุดประชาชนจังหวัดสมุทรสาคร และห้องสมุดเฉลิมราชกุมารีอำเภอเมืองสมุทรสาคร ได้ทำกิจกรรมห้องสมุดประชาชนเคลื่อนที่ มีกิจกรรมส่งเสริมการอ่านในทุกตำบล การออกหน่วยบริการส่งเสริมการอ่านเคลื่อนที่ในโรงเรียนต่างๆ ซึ่งกิจกรรมต่างๆ เช่น วาดภาพระบายสี กิจกรรมประดิษฐ์ถุงการบูรหอม กิจกรรมส่งเสริมอาชีพต่างๆ